ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสัมฤทธิ์ เวียงนนท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 98 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาของนายสัมฤทธิ์ เวียงนนท์ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนาการจัดการกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเองและบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารจัดการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารจัดการผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินโครงการกิจกรรมในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาดังนี้ 1. กิจกรรมไหว้ครูปีการศึกษา 2566 2. กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ 3. กิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ภาษาไทย 4. กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันสถาปนาโรงเรียน 5. กิจกรรมนำครูและนักเรียนร่วมทำบุญที่วัด 6. กิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% 7. กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรียน และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ นวัตกรรม ทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่าย มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง นำนวัตกรรมประเด็นที่ท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ iPad เชื่อมต่อกับทีวี ทำการจัดประสบการณ์ โดยผู้อำนวยการส่งเสริมให้มีการเรียนรู้จากสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad การบริหารจัดการเพื่อให้ครูได้มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยวิเคราะห์สภาพภายในและภายนอก มีการวางแผนพัฒนาและกำหนดเป้าหมาย ใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับครูและบุคลากร ผลลัพธ์ที่ได้คือ ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยี iPad เชื่อมต่อกับทีวี เพื่อใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนได้90%ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ส่งผลให้คุณครูและบุคลากรสามารถพัฒนาศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ขอขอบพระคุณครับ